เรามาดูกันที่ประเด็นของการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือว่าอุทยานเนี่ยก็มีเรียกได้ว่าเป็นข่าวนำเสนอกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งปกตินะคะ หรือว่าส่วนใหญ่ประเด็นเกี่ยวกับการบุกรุกที่ดินแห่งนี้นะคะ
ครับ
ก็จะต้องมีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทุกครั้ง
ใช่อย่างเมืองท่องเที่ยวในฝั่งอันดามันของเราเนี่ยก็จะมีหลายกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีผู้ร้องเรียนไปทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ เรื่องของการก่อสร้างโรงแรมภูเก็ตอาคาเดียในทอนนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตที่ดินโครงการก่อสร้างโรงแรมอาคาเดียในทอนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก่อสร้างรุกเขตของอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับ บนความชันเกิน สามสิบ องศาครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ท่านดำรงพิเดชนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับโอ้กว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ นายเลยนะครับ ไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่ก่อสร้างโครงการภูเก็ตอาคาเดียในทอนนะครับ
ค่ะ
ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าอาจจะมีการก่อสร้างล่วงล้ำเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถครับ
ค่ะ โดยทางด้านของนายดำรงนะคะ ก็คือได้กล่าวภายหลังจากการลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะว่าได้มีคำสั่งให้มีการตรวจสอบนะคะ
ครับ
การบุกรุกพื้นที่แห่งนี้นะคะ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า นะคะปรากฏว่าหลังจากดำเนินการได้ระยะหนึ่งก็มีการหยุดชะงักไปค่ะ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดนะคะ ก็ลงมาตรวจอีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะว่าพบว่าพื้นที่แห่งนี้มีการก่อสร้างโรงแรมแล้วก็ที่พัก
ครับ
คือเขาคาดว่าน่าจะมีการบุกรุกเข้าไปในเขตอุทยานนั่นเองแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากการสอบถามนะคะ
อืมครับ
ไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าที่ที่ก่อสร้างดังกล่าวนี้อยู่ในเขตอุทยานหรือเปล่านะคะก็เลยได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนั่นเอง
ครับ อืมนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเยอะทีเดียวนะครับหลังจากการตรวจสอบเนี่ยเบื้องต้นพบว่ามีการก่อสร้างรีสอร์ทจำนวน
ค่ะ
สิบ แห่งประมาณ
ค่ะ
สิบ แห่งนะครับ ที่อยู่ในเขตอุทยานนะครับ มูลค่านี่ก็ประมาณ สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับก็ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบเอกสารที่ดินของโครงการต่างๆอย่างละเอียดเลยนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่โครงการภูเก็ตอาคาเดียในทอนเป็นลำดับแรกเลย แล้วก็ส่วนที่ดินอีก
ค่ะ
เก้า โครงการนั้นนะครับ ก็จะได้มีการตั้งคณะทำงานมาตรวจสอบในแต่ละแปลงนะครับ ยืนยันว่าไม่มีการกลั่นแกล้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทเล็กหรือใหญ่เนี่ยตรวจสอบหมด ถ้ามีข้อที่เขาเรียกว่าผิดตามกฎหมายเนี่ยก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ละเว้นครับ
ใช่ค่ะคือข้อมูลที่ตรวจสอบตอนนี้นะคะ
ครับ
คือเขาตรวจสอบว่ามีการรับรองแนวเขตเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองซึ่งตอนนั้นหัวหน้าอุทยานนะคะ
ครับ
บอกว่าอยู่นอกแนวเขตอุทยานค่ะ แต่เมื่อได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจริงๆแล้วเป็นคนละจุดกับที่มีการรับรอง ซึ่งเขามีการดำเนินการโดยทางผู้เชี่ยวชาญทางศาลภาพถ่ายทางอากาศ
ครับ
มีความชัดเจนว่าอยู่ในพื้นที่อุทยานนะคะ ก็เลยได้มีการเดินสำรวจ แต่ว่าก็ต้องมีทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่รับรองนะคะ ร่วมตรวจสอบในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ ซึ่งท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้พูดถึงเรื่องของกรณีที่มีคนกล่าวอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ติดสินบนด้วยนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นการใส่ร้ายเจ้าหน้าที่
ค่ะ
แต่ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนครับ
ทีนี้เรามาฟังในส่วนของผู้ควบคุมโครงการก่อสร้างกันบ้างดีกว่านะคะนายวิรนันท์ปิตุปกรณ์นั่นเองนะคะ
ครับ
ได้มาชี้แจงกับท่านอธิบดีเลยนะคะว่าเอกสารสิทธิ์ในการดำเนินการทุกอย่างนั้นถูกต้อง ซึ่งทางอธิบดีก็บอกว่าให้นำมาแสดงเลยนะคะ จะได้ยืนยันถ้าถูกต้องก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไร แต่ว่าก่อนที่จะมีการลงไปตรวจสอบพื้นที่ในวันนี้
ครับ
มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ได้มีการสอบถามข้อมูลรายละเอียดด้วย
ครับ
ของการออกเอกสารสิทธิ์ตั้งแต่ครั้งนู้นนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่และผู้รับผิดชอบบอกว่าไม่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับการได้มาของเอกสารได้
อืม ครับ
เขาบอกว่าเอกสารบางส่วนไม่พบในสารระบบ
ครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ ท่านอธิบดีก็บอกว่างั้นไปรวบรวมข้อมูลมาใหม่ แล้วก็นำมาโต้แย้งหรือว่านำมาเสนอใหม่ได้ภายใน เจ็ด วัน
ครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับกรณีนี้นะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ